เวลาที่คุณจะบอกว่าเขาเขาไม่ได้ คนส่วนใหญ่ไม่ตั้งใจ คือเสพสาระได้ในระยะยาวไม่ได้
ใช่ใช่
ชอบ shortcut
Short clip
อ่ะ short clip สั้นๆอ่ะ
YouTube Shorts สามนาทีไม่พอ ต้อง ยี่สิบ วินาทีอ่าอ่าโอเค
แต่แต่ในอีกมุมหนึ่งไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้มันก็ทำให้คนส่วนหนึ่งในสังคมมันกลับมา educate นะ
อืม
คือคุณปลื้มต้องเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ย มิติในการรับรู้ข่าวสารทางการเมืองอ่ะมันจะถูกจำกัดด้วยเพียงสื่อสื่อหลักเช่น
ใช่ใช่
สามช่องทีวี
เหมือนเดิมสามห้าเจ็ดเก้า
ช่องอ่านหนังสือพิมพ์หลักๆเมื่อก่อนเรียนถ้าจะดูบทความวิเคราะห์ก็ต้องอ่านมติชนสุดสัปดาห์สมมติว่าในไทยมีอะไรก็อ่านแบบนั้นที่เป็นบทความของนักวิชาการเขียน
ตั้งแต่เราเด็กอืม ใช่ อืม อืม
แต่ตอนนี้มันหลากหลาย ถึงมันจะสั้นที่คุณปลื้มบอกว่ามันไม่ลึกแต่อย่างน้อยๆมันกระตุ้นให้เขาเกิดการอยากรู้แต่คนจะอยากรู้ต่อเขาจะไปสืบค้นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
มันเป็นปัญหาของประชามันเป็นเรื่องของประชาชน
ที่เขาจะ
ที่เขาจะไปสืบค้นต่อว่าเขาอยากรู้เรื่องนี้ลึกขนาดไหน
เขา คือเขาเลือกชมเสร็จแล้วเขาไปเลือกอ่านแล้วมันมีให้เลือกอ่าน
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ามันไม่ใช่มีค่ายเดียว
ใช่
มันมียี่สิบค่ายเขียนบทความแข่งกัน
ใช่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ที่มันเกิดขึ้นคือในแง่ดีคือเป็นอย่างนี้แต่ส่วนหนึ่งคือระบบการศึกษามันต้องต้องทำให้คนไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ฟังจากคือเชื่ออย่างที่เราชอบได้ยินน่ะ
อืม
เหมือนที่เราเองก็อยู่ในวงของเราเองเท่านั้นหรือเปล่าเลยมองว่านายกประยุทธ์
ถูก ถูก ประชาชนก็อาจจะรักรักรักฝ่ายฝ่ายโน้นก็ได้
อ่า รัก รักลุงตู่ก็ได้
อ่า
อันเนี้ยมันก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่เราไปสืบค้นเหมือนกัน
โอเคโอเค
ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่หญิงว่าการจุดประเด็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ค่ะแล้วก็ถึงมันจะไม่ลึกแต่เราในฐานะผู้ให้สาร
อ่า ครับ
เราให้ shortcut ไปเขาสนใจคุณไปขยายคุณให้แบบ
ครับ
full
ลองฟอร์มก็ได้
full อ่าแบบ long form ว่าคลิกฉบับเต็มคุณก็เข้าไปดูเลยหนึ่งชั่วโมงที่ผมพูดเรื่องนี้
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นการที่มันมี
คือมันมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าเพราะอาจารย์ก็ติดตามใช่ไหมอย่างคลิป TikTok สั้นๆซึ่งวัยรุ่นชอบทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันม
อ่าก็ก็ก็ดูค่ะก็ดู
ี YouTube Shorts อ่าแล้วก็ Reels Reels ของ
ค่ะ
Facebook เนี่ย
ค่ะ
อ่ามันมันเป็นช่องทางซึ่งเด็กเข้าถึงข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าอาจารย์กำลังจะบอกผมว่า มันเปิดโอกาสให้เด็กสนใจ ในเรื่องที่สนใจก่อน
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าเขาขยันเขาก็จะไปอ่านหนังสือ
หรือไม่เขาก็ไปดูไปดูคลิปเต็มสมมติมีคนตัดคลิป
ต่อเนื่องอ่ะ
หลายคนก็เริ่มสมัครเป็นครั้งแรก
สั้นๆตอนพลเอกประยุทธ์เปิดตัววันที่เก้าใช่ไหมคะ
มีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นกลางและ
อืม
แล้วก็เป็นประโยค
รุ่นใหม่ ซึ่งมีความรู้ประสบการณ์ที่หลากหลายท่านก็เห็นอยู่แล้ว
ซื่อสัตย์สุจริตผมหัวใจสีม่วงเอ๊ะหัวใจสีม่วงมีเหรอวะ
อืม
นะถ้า
อืม
คือ
เราเปรียบกับ
อืม
สมมติ
รถยนต์
เขาจะได้ไปอ่านต่อ
มีคน อ่ะเขาอาจจะอยากรู้เฮ้ยมันจะมีการสื่อสารของผู้นำประเทศที่เป็นอย่างนี้จริงเหรอ
มีทั้งรุ่น รุ่น
อ่าอ่า
คนตัดมาแกล้งพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
อันที่สองคือ
อ่า
พลเอกประยุทธ์จะพูดอย่างนี้เหรอเขาอาจจะไปชมไลฟ์สดเต็มสามสิบนาที
รถยนต์รุ่นไฮบริด อันที่สามคือ
อ่า
และเขาค่อยมาคิดวิเคราะห์ละ
รถไฟฟ้า นี่ก็รวมหมด
โอเค
ว่าไอ้สามสิบกว่านาทีที่
นะก็มีทั้ง
พลเอกประยุทธ์พูด
สันดาปบ้างมีทั้ง
มันได้เนื้อหาสาระอย่างที่เรา
อ่ะงั้น
อะไรไฮบริดบ้าง
คิดไหม
การ
อันนี้แต่มันเกิดมาจาก shortcut นะคะ
มีทั้งคนรุ่นใหม่บ้างเด็กๆทุกคนหลาย
ถูกมอง
อ่า
คนที่
มองในแง่บวกการเข้าถึงเนื้อหาเนี่ยอ่าเป็นสิ่งที่ดี
อ่าหญิงว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่ดี
อ่าเป็นสิ่งที่ดี โอเค
แล้วคุณจะไปรับรู้สารในเชิงมากขึ้นคุณก็หาช่องทางได้อย่างมากมายหญิงว่าหญิงว่าดังนั้นการการที่เป็นอาชีพสื่อก็ไม่ฉับฉวยค่ะเพราะว่าจริงๆสื่อก็ไม่ได้ผลิตเฉพาะสิ่งที่เป็นฉับฉวย
โอเค อ่า
สิ่งที่เป็นลึกๆสื่อก็ทำ